มันติดธนาคารอยู่ประมาณ2
ครับ
ล้าน
โอ้สวยมาก
คนที่เสียเขาเอาเงินเขาลง
พักของ ออฟฟิศ นี่ก็ห้องพักครับนี่ห้องพัก ห้องใหญ่หนึ่งสอง สาม สี่ห้าห้อง นี่ครับ อยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของบ้านเพเลยครับ หนึ่ง
นิดเดียวมันมีติด
อ๋อเอาเรือมาจอดได้เลยครับเนี่ย แจ๋วเลย
ถ้ามันอยู่ได้เพราะของเรา
โอ้โห แจ๋วเลย นี่ครับ